เยอะๆนะคะ แต่ด้วยว่าที่แบบว่าเราเร่งรีบเนาะ ก็เอาตามสะดวก
เนี่ยปกติมันสีเฮ็ดจังซี่แหละลูก
อ่ะ ดูคุณแม่ อ่า ดูคุณแม่ลูก
จะไม่มีอันนี้เขาจะเขาจะใส่อย่างนี้เลย
อ่า ปกติจะเอาห่อไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็เทสมุนไพรลงไป ค่ะ มันก็จะได้เครื่องเยอะ
จะได้สมุนไพรเยอะๆเขาจะได้
ๆอ่า มันจะได้หอม
เฉพาะอันนี้เขาทำให้ดู มันจะได้หอมนาน
พี่โหนแขวกัดลงไปนั่ง
หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปติดโลโก้โรงเรียนเรา อ่า เราจะมีโลโก้โรงเรียนเรานะ เป็นแพ็กเกจของโรงเรียนด้วย อืม เอาเขาก็ต้องออกแบบโลโก้เขาเองเลยเนาะ อ่าเขาจะไปเอาโลโก้อเมซอนได้จังไหน
เพื่อนบอยใส่หลาย
ใส่มันยังสิหอมนะลูก
ๆเออ
เขาใส่หน่อยหลายเพิ่นว่าบ่หอม
พิมอยากเฮ็ดอะ
โอ้ยับลงไป
ขยับได้ไหมอะ
กระเทาะกระเทาะลงไป อืม
เอาไปที่เข้าเขาก็ต้องเอายังว่าห้อง
ค่ะเขาสิได้แยกได้หลายค่ะดมได้บ่คะนี่
อย่ามันสิได้หลายมันสิหอมได้ได้
หอมยัง
เขาสิได้หอมได้โดนๆถ้าเขาใส่หน่อยถ้าพืชดินกินมันสิเบิด
อุ้ยขนาดยังไม่หมักยังหอมเลย
ปกติเขาให้มักอันนี้แหละลูกเขาไม่ได้มักในนี้เขาให้มัก
เขาให้หมักในภาชนะนะคะ
จ้ะ
ประมาณเจ็ดวัน
จ้ะ
ปกติแล้วเขาให้หมักในภาชนะประมาณเจ็ดวัน แต่ด้วยความที่แบบว่าเรา
เรารีบเรา
รีบนิดนึงนะคะ
เราไปฮอดเราก็ดมเลยก็ได้เราก็เฮากับโดนๆไปเรื่อยๆมันก็ขายเจ็ดมือคือเก่า
ค่ะ อ่า แค่นี้ก็หอมแล้ว
จ้ะอ่ะอันนี้คือเฮาเฮาต้องเอานี่อันนี้เพราะว่ามันกินมันยังสิขึ้นมันนะลูก
อ๋อ ค่ะ
คันถ้าบ่ปิดนี่อันมันสิมันสิเข้าดัง
เข้าดัง เออ คุณยายมา คุณแม่ว่าถ้าเราไม่ปิดมันจะเข้าดังนะคะ เข้าจมูก เออ มันจะเข้า
เศษสมุนไพรจะขึ้น
เออ จมูกใหญ่ๆนั่นน่ะ
ช่วยกันทำให้ทำทุกคน
ผู้ใดผู้ดังใหญ่ๆมันสิเข้าดัง
คนอื่นลุกขึ้นนิกกี้ลุกขึ้น เปลี่ยนเปลี่ยนคนมานั่ง
อ่ะ เปลี่ยนคนมานั่งบ้าง
มันจะได้มีรูปคน
ผู้ค้าเขาตา
คนอื่นจะได้มีลูกบ้างลูก
จะไปรูปตาเด้อแดงเด้อลูก
ใช่
เออมีแค่เลี้ยงไว้
ซื้อกับกิน
อ่ะมากอกโดโด
ทำทำทุกคนลูกให้ทำทุกคน
เอา
แม็กนัม
ซอยกันไหม
เอามสามเนี่ยมีรูป
แล้วก็
เอามาสิลูก
ผู้ใดเขามาเฮ็ดก็ต้องถ่ายรูปไว้
อืม
เพราะว่าค่าคุณครูว่าผู้ใดเฮ็ดบ่นั่นน่ะมันสิบ่มีหลักฐาน
หน้าหวานเดี๋ยวถ่ายให้
มันจะบ่มีหลักฐานเด้อผู้ใดบ่ได้อยู่
สองนาทีแล้ว